บางครั้งเราคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เหลียวแลเรา ที่จริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเราตลอดเวลา กาลครั้งหนึ่งขณะที่พ่อค้าผู้มั่งคั่งกำลังขี่ม้ากลับจากตลาด โดยในอานม้าของเขามีเงินและเพชรจำนวนมาก พ่อค้าต้องการกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เพราะเขากลัวถูกโจรปล้น แต่ทันใดนั้นฝนก็เริ่มตกและตกหนัก ดังนั้นม้าของเขาไปได้ช้ามาก พ่อค้าโกรธมาก เขาสาปแช่งพระเจ้าที่บันดาลให้ฝนตกและลมแรง และแล้วเหมือนอย่างที่พ่อค้ากลัว โจรได้ออกมาจากป่าข้างทาง โจรขู่ว่าจะรักษาชีวิตหรือเงิน พ่อค้าเป็นคนกล้าหาญ เขาไม่กลัวคำขู่ของโจร เขาไม่หยุดม้าแต่กลับควบม้าหนี แต่ม้าไม่สามารถวิ่งได้เร็ว เพราะดินแฉะและลื่น โจรยกปืนและเล็งไปยังพ่อค้า แต่เพราะฝนตกแรง น้ำฝนได้ทำให้ดินปืนเปียก พ่อค้าได้ยินแต่เสียงคลิกของปืน แล้วพ่อค้าก็สามารถหนีรอดจากโจร ทันทีที่พ่อค้ามาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย เขาคุกเข่าลงและขออภัยที่ได้บ่น และต่อว่าพระเจ้า เขาได้กราบขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้ช่วยรักษาชีวิตของเขา ถ้าท่านผู้ฟังคิดว่าเรื่องนี้ดีมีประโยชน์ โปรด ให้หัวใจคอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ